อาหารประเภทไหนบ้างครับที่ให้พลังงานสูง แต่คุณค่าทางโภชนาการต่ำเพราะอาหารเหล่านี้นะครับมักจะทำให้เราเนี่ยอิ่มไม่นาน แถมยังกระตุ้นให้เราเนี่ยกินมากขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งในช่วงที่คนกำลังลดน้ำหนักเนี่ยควรจะต้องระมัดระวัง ข้อแรกเลยนะครับ อาหารประเภททอด เช่นเฟรนช์ฟรายไก่ทอด หมูสามชั้นปาท่องโก๋ พลังงานเนี่ยจะสูงมาก เพราะเนื่องจากว่าน้ำมันเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้ออาหาร และมันมักจะมีไขมันทรานส์เป็นองค์ประกอบ ซึ่งส่งผลเสียต่อระบบหัวใจ ข้อ 2 นะครับ ขนมหวานและเบเกอรี่ เช่นเค้ก โดนัท ครัวซอง หรือพาย อันเนี้ยจะเต็มไปด้วยน้ำตาล แป้งขัดสี ไขมันเนย ซึ่งให้พลังงานสูงแต่มักจะไม่ค่อยอิ่ม ข้อ 3 นะครับ เครื่องดื่มประเภทน้ำตาลสูง หรือเราเรียกว่า High Fructose Corn Syrup เช่น ชานมไข่มุก น้ำอัดลม น้ำผลไม้กล่อง กาแฟเย็นใส่นมข้น อันเนี้ยพลังงานจะสูงมากนะครับ 1 แก้วเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 200ถึง400 กิโลแคลอรี่เลยทีเดียว ที่สำคัญไม่ทำให้อิ่ม แต่แคลอรี่สูงมาก ข้อ 4 นะครับ ฟาสต์ฟู้ดและอาหารแปรรูปทั้งหลาย เช่นเบอร์เกอร์ พิซซ่า ไส้กรอก นักเก็ต อันเนี้ยจะเต็มไปด้วยไขมันอิ่มตัว และแป้งขัดสีสูง และมักจะมีการเติมโซเดียมเข้าไปในปริมาณที่สูง เพื่อกระตุ้นทำให้เรากินมากขึ้น ข้อ 5 นะครับ ของว่างที่แคลอรี่สูง เช่น มันฝรั่งทอดกรอบ ขนมขบเคี้ยว ช็อกโกแลตนมนะครับ ถึงแม้ว่าแคลอรี่เนี่ยจะกระจุกตัวในปริมาณที่น้อย แต่มันจะทำให้เราเผลอเนี่ยกินเข้าไปในปริมาณที่มากเกินนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตาล ไขมันรวมถึงโซเดียมเนี่ยสูงอีกต่างหาก ข้อ 6 นะครับ แอลกอฮอล์ เช่น เบียร์ เหล้า ค็อกเทล โดยที่ไวน์1แก้วเนี่ยจะให้พลังงานอยู่ที่ประมาณ 120 ถึง 150 กิโลแคลอรี่ เบียร์ 1 กระป๋องเนี่ยให้พลังงานอยู่ที่ 150 ถึง 200 กิโลแคลอรี่ และยังกระตุ้นความอยากอาหารและลดการควบคุมตัวเองอีกด้วย สรุปนะครับ หากต้องการลดน้ำหนัก ควรเน้นอาหารที่อิ่มนาน ประเภทอาหารที่มีโปรตีนสูง ไฟเบอร์สูง เช่น อกไก่ ไข่ต้ม ผักหรือถั่วนะครับ รวมถึงอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำ เช่น ซุปน้ำใส ยำ สลัดไม่ใส่น้ำสลัดแบบครีม ดื่มน้ำเปล่า แทนเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวาน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆใน EP ถัดไป และถ้ามีเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการลดน้ำหนัก โดยเน้นการกินอย่างเดียว ไม่เน้นการออกกำลังกาย ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ